คุณเสียที่สู้ตายคุณเสียที่ไว้ละ
โอ้ควาย
สู้ตายสู้สู้
เอาแตงโมเอา
อะไรกัน
ที่ให้มันร้องให้มัน
ที่เพิ่งใส่
โอ้ยมีถุงอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
แดมันมากูจำได้
อันนี้ของใครครับ
ร้อนไหม
ของใครอ่ะ
ตอนนี้เวลาเกือบจะบ่ายโมงแล้ว
เนตรนารีอยู่ไหน
ได้เวลา
ของผมอันนั้นของผม
ไปต่อไหม
ไปแล้ว
แล้วใครกินไม้กูนะ
กลัวผีตอนเย็นที่เรา
อ้าวโอเค
ผมเล่าตลอด
ผมไม่ต้องเกงผมโดนขโมยแล้วมั้งน่ะผมห้อยไม่ต้องโกลัว เจอเกงมาละ หมู่สี่อินทราทิตและหมู่สี่ ขอขอบคุณ เรียบอาวุธระเบียบ
เฮ้ยเรียบอาวุธแบกอาวุธ
ไม่ซ้ายหัน
เฮ้ย
เฮ้ย
แบก ตามข้าพเจ้ามา
ทางนี้เลือก
อันนี้เราสอนเมื่อกี้ไปนี้สอง
ไม่
ท้ายค่ะลงท้ายค่ะสี่ใช่ไหม สองรอบต่อเนื่องหนึ่งสองสาม
ว้าวขวาน ว้าวขวานว้าวขวาน
รอบสอง
นกเขาแมวนกเขาแมวนกเขาแมวมันมีสองขาสองเท้าเดินมามันทำตา มันทำตาปิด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 
แสดงว่าแม่มันรับรู้แล้ว
ทำไมเป็นยังไง
มันเอาถุงเท้าอลิสมา
ดูเลยมันขึ้นไม่ได้น่ะ
เพลงอะไรงานซื้อใหม่
เพลงอะไร
เพลงอะไร
เอ้าเพลงอะไรอ่ะ
อะไร